สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องน้องคำคูณ Channel นะคะ
อุ้ยนี่นะคะอุ้ยรักกันจบกันแล้ว พี่คำคูณเดินมาหาน้องแล้วนะคะ อ่ะพี่คำคูณเมื่อไหร่จะเป่ามาออร์แกนให้น้องเต้นเนี่ยอุ้ยขี้ขาดากน้อง
ตาอ้วนแววยังไม่หมดเลยนะ ยังไม่หมดเลย
ไหนที่ซ้อมมาเป็นยังไงที่ซ้อมมาให้น้อง เป็นยังไง อ่ะเต้นแล้วเต้น จะไม่มีจังหวะน้องก็จะเต้นนะคะ อ่ะเต้นเต้นเต้น อ่ะเต้นให้กำลังใจพี่คำคูณเขาหน่อยเขาอุตส่าห์ซ้อมมา นี่นะคะ โอ้โอ้โอ้น้องก็เล่นใหญ่ เอาใจพี่นะคะ โอ้โอ้ เอาดังๆพี่คำคูณดังๆ โอ้โอ้น้องก็จะเล่นใหญ่เอาใจพี่นะคะพี่ก็จะเป่าให้น้องเต้นถึงจะไม่มีจังหวะก็จะเต้นให้พี่นะคะ ดูซิดูซิโอ้ยเก่งเอาใจพี่เก่ง เอาอีกพี่คำคูณ เออโอ้ยขี้ขดาก็จะเต้นอย่างเงี้ย เอาอีกพี่คำคูณเอาอีกแล้วเหมือนที่ซ้อมมาน่ะ เออเอาสวยๆ เออ
เอาไม่ได้ใส่ดูดใส่ดูดแล้วใส่ดูด ใส่ดูดแล้ว ไป
โอ้ยขี้เกียจโอ้ยขี้เกียจ อีกไปอีก อีน้องก็จะเต้นเอาใจพี่นะคะมวยกล้ำมวย เออ อ่ะโอ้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 อีน้องก็เล่นใหญ่นะคะโอ้ย โอ้ย เอาใจเก่งเอาใจพี่เก่ง เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกแล้ว ตื่นคนเหรอลูก ตื่นเพื่อนๆเหรอ เออเออ เออ นั่นแหละเออ เอออีพี่ก็ เห็นของกินแล้วก็จะ เอาเร็วๆเร็วๆ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยนี่ เอาเร็วๆดังๆพี่คำคูณ เอาน้องเปลวแหววเต้นเอาใจแล้วน่ะเร็วๆโอ้ย
พี่บอกว่า
โอ
แม่แขเนี่ยยืนนิ่งนานแล้วนะคะ
้เก่งมากเลย
ไม่ได้เลยแบบนี้นะคะ
แหววแหววเอาใจพี
ไม่ไหวนะคะแบบนี้
่เต้นให้พี่ โอ
ดนตรีมาสิ้คะ
ย โอ้นี่นะคะ พอแล้วป่ะ เออมา พอยัง
นี่
มาลูกมา
ท่านใด
โอเค
พร้อมติ๊บแม่แขได้เลยนะคะพี่
เหนื่อย กินแล้วเหนื่อย โอ
ขอ้หารค่าใดหน้าด้วยนะคะ
ยดูนะคะแม่แข เราม่วนใหญ่เลยตอนนี้
แม่แขพร้อมแล้วนะคะ แม่แขพร้อมแล้ว
แม่แขดีใจยินดีกับน้อง
พี่เออย่าลืมติ๊บนะคะ แม่แขพร้อมแล้ว พี่เอค่ะอย่าลืมติ๊บนะคะ เอ้ย สาธุค่ะ
กันข้อเราหนึ่งเรา
เปิดก่อนเลยแม่แขแม่แขอดใจไม่ไหวค่ะ
ได้อยู่ เมื่อกี้น่ะได้อยู่
เดี๋ยวแววแววจะเต้นด้วยอยู่นะคะแววแววขอกินก่อนนะคะ
ได้
แววแววขอเต้นด้วยนะคะ อ่ะแววแววโชว์สเต็ปให้แม่แขดูหน่อยสิ
เออเออเออ เออเออเออ
โชว์สเต็ปให้แม่แขก่อน โอ้โห
เออ เออเออ
นี่แม่แขดูนะเขาต้องย่อแบบนี้นะ
นี่นะคะ
สายหัวก่อนค่ะสายหัวก่อน
เอ้ยอีน้องก็เต้นเอาใจใหญ่เลยอุ
หมวกจะหลุดแล้วนะหม้วกจะหลุดแล้ว
ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ย
เออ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 
อันนี้ออเดิร์ฟนะคะยังไม่ครบแทง
เออเออเออ
โอ้ยดูสายสะโพกค่ะดูสายสะโพก
โอ้ย ดูสิดูสิดูสิหันหน้ามาทางนี้หน่อย
ดูสายสะโพกค่ะดูสายสะโพก โอ้โห
เออ เออเออ
โอ้โห นี่
โอ
แวว้แววโยกแรงเกินไปแล้วลูก
ยเล่นใหญ่มาก
โอ้
ห่วงชุดด้วยลูกห่วงชุดด้วย
ชุดจะขาดนะลูกสะบัดแรงมาก งานนี้สะบัดแรงมาก
นี่นี่
โอ้โห
โอ้ยลีลาการสายตูดนะคะเอ้ย
โอ้ ย
เล่นใหญ่เล่นใหญ่มาก
โอ้โห
เอ้ย
พี่นิกติ๊บให้สามแท่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ตาอ้วนดึงชุดหน่อยค่ะตาอ้วน
นี่ อีน้องกับอีพี่ อีน้องก็เต้นเอาใจพี่สุดเหวี่ยง
สะโพกทอร์นาโด
น้องคำคูณเองก็เคยไปอยู่
รักทุกเชือกขอบพระคุณค่ะป้าป๋าค่ะ
ภาคเหนือมาก่อนนะคะไปอยู่เชียงรายเคยไปทำงานอยู่เชียงรายมาก่อน
พี่เอบอกว่าติ๊บแม่แข 300 ค่ะ
รับนักท่องเที่ยวที่เชียงรายมาก่อนนะคะ ค่ะ
ติ๊บแม่แข 300ค่ะ
นี่โอ้ยขอบคุณน้องมากๆนะน้องที่เต้นเอาใจพี่น่ะ ขอบคุณนะคะน้อง
อ่า น้องครีมมาแล้วน้องครีมมาแล้วเปิดวงดนตรีก่อนพี่คำคูณพร้อมร้องเพลงหรือยังคะเนี่ย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ศิลปินอินดี้ค่ะอยากเป่าก็เป่าไม่อยากเป่าก็ทิ้งไป
โอเคนะคะ
โอ้ย
อ่ะ
โอ้ย
โชว์สเต็ปหน่อยชี้โชว์สเต็ปหน่อยชี้
อีพี่กับอีน้องเปิ้ล เออ
อ่ะขอนั่งก่อนนั่งก่อน
เออ
นั่งหมุนยังไงนั่งหมุน
เออเออ
เต้นแบบเขินๆนะคะเต้นแบบเขินๆโอ้ย
เออเออเออ เอ้ ย
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเพลงดับแป๊บหนึ่งนะคะพี่
นี่
โอ้น่ารักน้องมินนี่ขอบคุณค่ะ
เอ อ
ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะพี่
เออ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 
โอ้โห
เออ
นี่
โอ้ยเล่นใหญ่ไฟกระพริบมาก
แววแววขอโยกย้ายสายสะโพกแบบเบาๆก่อนนะจ๊ะ
เออเออเออ อะไรลูกฮะอะไรหนูเต้นไม่เป็นกับเขา
สวยมากขอบคุณค่ะ
หนูก็อยู่อย่างนี้แหละลูกหนูสวยแล้วหนูอยู่อย่างนี้หนูสวยๆแล้วลูกเออ
นี่นี่กวักด้วยกวักด้ว่ย
เออ เออนี เอ้ยทีเด็ดน้องมินนี่ทีเด็ดแป๋วแหวว
กวักด้วยจ้ะกวักด้ วย โอ้โห
โอ้ย
ใช่ค่ะนั่งสวย
เออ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 
โอ้ ดูค่ะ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 โอ้ไปเลยลูก
เออเออเออ น้องครีมก็ไม่ยอมแพ้นะคะเอาเล่นใหญ่มาก็เล่นใหญ่กลับ นี่นี่นี่
จัดเต็มเลยนะคะจัดเต็มเลย
สู้สู้อ้าวนี่นี่
โอ้
โอ้ยดูรุ่นใหญ่เขาเงียบพวกนี้ทำอะไรกัน
ชุดหลุดชุดหลุดชุดหลุด โอ้
โอ้ยอีหล่าแม่เป็นยังไง
ยเต้นแบบสนุกเลยนะคะพี่
หือ อีนางแม่เป็นยังไง
แววแววโยกขนาดนี้นะคะติ๊ปต้องมาแล้วค่ะวันนี้นะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรลูกเต้นไม่เป็นยืนเฉยๆก็สวยแล้วค่ะลูก
ติ๊ปต้องมาแล้วนะคะติ๊ปต้องมาแล้วนะคะ
โอ้โอ้
โอ้โห
สุดเหวี่ยงกันจริงๆนะคะ
โยกย้ายใหญ่เลยนะคะดูค่ะ
เออสนุกกันใหญ่เลยนี่นะคะ
กราบงามๆก่อนนะครีม
ขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ขอบคุณน้ำเดียวเลยอ่ะคุณจ้าก่อน จ้าก่อน
เออฉันก็ไม่ยอมเธอหรอกนี่นี่เออเออ
จะแดนเซอร์อย่างเดียวเลย
โอ้ยังไม่อยากกราบนะยังอยากจะเต้นนะท่านค่ะ
นี่เออ เออ
นี่นี่นี่โอ้ย
เออ เออ นี่
เจอน้องครีมถึงกับจอดเลยนะคะงานนี้
เอ้ยอีหล่าแม่ได้แต่ยืนมองเขาเต้นเนาะ
น่ารักจริงๆนะคะพี่ๆน่ารักจริงๆเลยนะคะ
เป็นยังไงลูกเออ เออ ยืนสวยๆแค่นี้แหละ
ชุดหลุดชุดหลุด
แค่นี้ก็ได้ใจแล้วลูก
ลูกสาวจะโป๊ลูกสาวจะโป๊นะคะ
เอ
มินนี่เต้นเป็นแล้วเก่งจ้าพ่อความโอ้ขอบคุณค่ะพี่แคทขอบคุณค่ะ
อถือว่าผ่านนะคะ ผ่านไหมผ่านเนาะที่มา ซ้อม
แล้วขอยอมแพ้ก่อนหิวแล้วนะคะหิวแล้ว
แอนต้อนรับน้องนี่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 
ใส่หัวนะลูกใส่หัวนะ
โอ้โอ้ เออเออดูขาเขาเออ
บอกเต้นเก่งแล้วขอบคุณค่ะ
เออเออนักเลงนี่หว่า
โอ้
เออดูขาดูขาเออเออ อย่าไปเต้นหน้าหมอลำเด้อโดนเขาตีเด้อนี่ เออ
นี่นะคะก็เป็นความ น่ารักความสามัคคีของพี่น้องเราชาวช้างเรานะคะ เป็นความน่ารักน่าเอ็นดู ของเด็กๆของพวกเราชาวช้างก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องคำคูณ Channel ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
คงคอนเซปต์เรียบ